เดี๋ยวเราตามมา
You follow me, follow me.
不爱看的那个。
开了吧？不知道是吧？应该是。那我们去吗？去吧，回去吧。他们要上台了。
ชี้ยกไว้
ไปปฏิมากรรม
ได้หรือยังคะเดี๋ยวมีทีม เอาไหม
มี action กันนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเข้านะ
โอเคเดี๋ยวขอให้น้องถือไม้
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ไม่ แป๊บนึงนะครับอยู่ที่เข้านะ ครับ เจ๊งเจ๊งขอหน่อยพี่ เจ๊งครับ
อาชีชู
โอเคมาตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม ดูครับหนึ่งสองสาม
ใครอยากให้
สองสาม
ขอให้ถ้าอยู่บนเวทีที่ตีกลองนะเอาทีน้ำ
น้องป๊อปขยับไปที่
เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วก็ได้
มาที่เซ็นเตอร์
เดินอ้อมหลัง ใช่เดินอ้อมเดือด
อาชีไปก่อน
โต ดิกพักนิ่งพักนิ่ง พักนิ่งอย่าเพิ่งลุกดิกแป๊บนึงพักนิ่งพักนิ่ง
กล้องตรงกลางนะครับ
เป็นตัว เป็นตัวเลย
สิงโตมังกรออกก่อน
เอาหน่อย
ให้น้องไปก่อน ไหนลูกผมตรงไหน
นี่นะครับ หนึ่งสองสามครับ
ใช่นี่มาพร้อมกับพร้อม
วางพญานาคขยับหน่อย ขยับหน่อยขยับหน่อย
แล้วก็ไหนก็ไหนก็ต่อได้ภาพก็ กองไม้กองไม้กองไม้
ตรงนั้นกันคนเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องจะย้ายไปถ่ายตรงตกแต่งตรุษจีนนะคะพี่ๆช่างภาพไปรอ standby ก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะเดินไปจะได้ไปจับจองที่ก่อนนะคะ
น้องทางมึงก็โตค่ะ
ตรงนี้แหละน่าจะ ตรงนี้ขอถอยนิดนึงนะครับ ขอพื้นที่ให้ทั้งหมดนะ โอ้วันโก้
โกโก โรตีตันโรตีตัน โรตีตันคาเมล่าโรตีตันคาเมล่าแต่ตายวันดี โอเซซันคาเมล่า
ดีแล้วบอกว่า
ลุกเข้ามาเราได้แล้ว ตู้มูเลย
ตรงนี้ปีนขึ้นไปไม่ได้นะคะ โทษนะคะ
นี่การสามเดี๋ยวแจ้งนักข่าวให้มาฝั่งนี้เห็นพิธีขยับมาข้างหลังนี่ ที่ออกฝั่งนั้นดูข้างหลังคุณเต็มหมดฝั่งนี้แหวกทางให้แล้ว เนี่ยออก
หัวหน้ามงคล บอกเขาดิ ตรงนี้ขอทางด้านหน่อยค่ะ
สอง
ใช่ พี่เดี๋ยวแหวก ตรงนี้แหวกให้หน่อยนะ ตรงนี้ขอแหวกค่ะ ตรงนี้แหวก เดี๋ยวตรงนี้ขอแหวก จะเดิน ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแหวกข้างนี้เดี๋ยวเราจะได้เดิน ทางนี้ทางนี้
ให้เว้นช่องทางเดินไว้นะคะ
ตรงนี้ขอทางเดินหน่อยนะคะขอความ เดี๋ยวตรงนี้ขอทางให้หน่อย2 9ขอทางเดิน2 9นะคะให้น้อง2 9นะคะ ตรงนี้ค่ะ
แล้วนะครับ แล้วนะครับ